ยินดีกับรถคันใหม่ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องบอกตรงๆเลยนะคะว่าไม่ได้ชอบรถรุ่นนี้ แต่พอเดินดูรอบๆงานแล้วอะค่ะมันต้องมาหยุดที่รถคันนี้ เพราะว่าสไตล์การแต่งของเขาคือ มันสวยอะค่ะ มันสวยจนเราคิดว่าเฮ้ยมันไม่ใช่รถรุ่นที่เราชอบนะ เออแต่จริงๆแล้วมันใช่พอเราเห็นเราก็จองเลย แล้วเราก็อยากได้คันนี้เลยแบบ จริงๆ คือไม่ได้มาจองเราเดินเล่นเฉยๆจะเห็นในการแต่งตัวของหนุนคือหนุนมาเดินเล่น แต่พอมาเจอการแต่งดีไซน์ของเขาที่แบบมันลงตัวมากๆเลยอะค่ะ เราต้องจองเราต้องเอาคันนี้เลย <laughs> คันอื่นก็ไม่เอานะ ใช่คันอื่นก็ไม่เอาค่ะ